วันนี้เจอกันใน EP หก นะครับ รายวิชาทักษะการขยายอาชีพ รหัสวิชาอชสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ วันนี้ครูพานักศึกษาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างแผนธุรกิจตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการทำงาน เชิญรับชมได้เลยครับ
แผนธุรกิจถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อการประกอบธุรกิจเป็นอย่างมาก เพราะมันเปรียบเสมือนกับแผนที่นำทางให้เราไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จทางธุรกิจได้ง่ายขึ้น โดยทั่วไป องค์ประกอบของแผนธุรกิจจะประกอบไปด้วยหัวข้อต่างๆ คือ บทสรุปผู้บริหาร เป็นการสรุปสาระสำคัญในองค์ประกอบต่างๆของแผนธุรกิจ เพื่อให้ผู้พิจารณาสามารถทำความเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดในแผนธุรกิจของเราด้วยเวลาสั้นๆ โดยเลือกแสดงเฉพาะเนื้อหาที่สำคัญขององค์ประกอบต่างๆในแผนธุรกิจ โดยเฉพาะรายละเอียดด้านการลงทุน และผลตอบแทนทางการเงิน ดังนั้น จึงเริ่มเข้าสู่เนื้อหาของแผนธุรกิจ ที่เริ่มจากวัตถุประสงค์ในการจัดทำแผนธุรกิจของเรา เพื่ออธิบายให้ผู้พิจารณาแผนธุรกิจได้ทราบถึงวัตถุประสงค์การจัดทำแผนธุรกิจ เช่น เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการลงทุน หรือขอการสนับสนุนด้านการเงิน เป็นต้น ความเป็นมาของธุรกิจ คือเนื้อหาที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับประวัติ หรือแนวคิดการจัดตั้งธุรกิจ และขั้นตอนการดำเนินงานในธุรกิจของเรา องค์ประกอบต่อไปในแผนธุรกิจ คือ การให้รายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ซึ่งรวมถึงการบริการ ในกรณีที่เรามีการบริการเป็นส่วนควบของผลิตภัณฑ์ ควรแสดงรายละเอียดให้ครบถ้วน เช่น ชนิด แบบ และราคาขาย รวมถึงแผนการบริการ เช่น ขั้นตอนการบริการ และแผนผังกระบวนการบริการ เป็นต้น การวิเคราะห์อุตสาหกรรมและตลาด เป็นการแสดงรายละเอียดในแผนธุรกิจ เพื่อให้ทราบถึงสภาวะอุตสาหกรรม และตลาดของธุรกิจ เช่น การแบ่งส่วนตลาด สัดส่วนทางการตลาด และลักษณะทั่วไปของลูกค้า ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว การจัดทำแผนธุรกิจในองค์ประกอบนี้ จะนิยมใช้ SWOT Analysis เป็นเครื่องมือประกอบการวิเคราะห์ที่ช่วยให้ผู้พิจารณาแผนธุรกิจของเรา ได้เห็นทั้งโอกาส ภัยคุกคาม จุดแข็ง และจุดอ่อนในธุรกิจของเราได้อย่างชัดเจน องค์ประกอบต่อไปในแผนธุรกิจ คือ แผนการบริหารและจัดการธุรกิจ ที่จะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลธุรกิจของเราที่ครบถ้วน สมบูรณ์ ทั้งโครงสร้างและความรู้ ความสามารถของผู้บริหาร และเป้าหมายระยะต่างๆของธุรกิจ เป็นต้น แผนการตลาดในธุรกิจ จะต้องประกอบด้วยกระบวนการต่างๆทางการตลาด ที่สามารถดำเนินการให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนด โดยมีรายละเอียดที่ต้องศึกษา วางแผน และจัดทำ คือการกำหนดเป้าหมายทางการตลาดและกลยุทธ์ทางการตลาด องค์ประกอบที่สำคัญอีกด้านหนึ่งในแผนธุรกิจ คือแผนการเงินของธุรกิจ ที่ผู้พิจารณาแผนธุรกิจ จะใช้เป็นเครื่องมือชี้วัดความเป็นไปได้ ความสอดคล้องกับการดำเนินงานด้านต่างๆในแผนธุรกิจ และที่สำคัญ คือผลตอบแทนจากการลงทุน ที่จะแสดงให้ผู้พิจารณาแผนธุรกิจได้ทราบในองค์ประกอบนี้ แผนฉุกเฉิน หรือแผนประเมินความเสี่ยง ที่การแสดงรายละเอียดของแผนการป้องกันและการประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับธุรกิจของเราจากองค์ประกอบต่างๆในแผนธุรกิจ ซึ่งอาจจะพิจารณาและกำหนดจากส่วนที่เป็นจุดอ่อน หรือปัญหาของธุรกิจเป็นเกณฑ์ เพื่อวิเคราะห์ผลกระทบที่จะเกิดขึ้น และแนวทางการป้องกันและแก้ไขเหล่านั้น และสุดท้ายคือภาคผนวก ซึ่งคุณสามารถแนบเอกสารประกอบอื่นๆเพิ่มเติมได้ เช่น รายงานการวิจัย หรือการสำรวจตลาด เป็นต้น ทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบการเขียนแผนธุรกิจอย่างง่าย ไม่ซับซ้อน เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้ประกอบการที่ไม่รู้ว่าจะเขียนแผนธุรกิจอย่างไร จะได้นำไปปรับใช้จนเป็นแผนธุรกิจของคุณครับ
แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อเป็นหลักให้คนไทยนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต โดยคนไทยส่วนใหญ่มักจะเข้าใจตรงกันว่า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่ส่งเสริมให้คนไทยเรียนรู้การประหยัด การออม และหลักการในการทำการเกษตรเท่านั้น แต่จริงๆ แล้ว ปรัชญานี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตของคนเราได้มากมาย ทั้งด้านการเรียน การใช้ชีวิต และการทำงาน เพราะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือหลักคิดสู่ความสำเร็จ ที่สามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆเรื่องในชีวิต เพื่อก่อให้เกิดความสมดุลอยู่ร่วมกับผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข คิดอย่างพอเพียง คิดอย่างไร การคิดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงประกอบไปด้วย ความพอประมาณ หมายถึง ความพอดี ไม่มากเกินไป และไม่น้อยเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ความมีเหตุผล หมายถึง การใช้หลักเหตุและผลในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอย่างรอบคอบ การมีภูมิคุ้มกัน หมายถึง การเตรียมความพร้อม ความรู้ ที่จะรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงทางด้านต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกล แต่ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และภูมิคุ้มกัน ก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ หากทั้งหมดไม่ตั้งอยู่ในสองเงื่อนไข คือ เงื่อนไขความรู้ มีความรู้ ความรอบคอบ ความระมัดระวังในการดำเนินชีวิต และการประกอบการงาน เงื่อนไขคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ สุจริต และความอดทน ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตและสิ่งแวดล้อม แล้วเราจะนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ได้อย่างไรล่ะ ตัวอย่างเช่น นำหลักคิดพอเพียงมาใช้กับการทำงาน ความพอประมาณ คือ ความพอประมาณในการทำงาน พอประมาณกับเวลา การจัดสรรเวลา และทุ่มเทให้กับงานอย่างเหมาะสม ไม่มากเกินไปจนทำให้ตนเองมีสุขภาพแย่ลง หรือไม่มีเวลาพักผ่อน ความมีเหตุผล คือ การทำงานเราทำเพื่ออะไร เพื่อให้เกิดรายได้จากการทำงาน เพื่อพัฒนาความสามารถของตนเอง เพื่อทำให้เกิดคุณค่าในตนเอง ภูมิคุ้มกัน คือ เราจะทำงานอย่างไรให้มีประสิทธิภาพและมั่นคง ต้องมีความรู้ในงานที่ทำ และต้องเพิ่มพูนความรู้ตลอดเวลา ต้องไม่ประมาทกับงานที่ทำ ต้องสร้างร่างกายให้มีความพร้อมสำหรับการทำงาน เงื่อนไขความรู้ รู้ขั้นตอนและทักษะในงานหรืออาชีพที่ทำ รู้จักการป้องกันตนเองและผู้อื่นจากอันตรายในงานที่ทำ หมั่นฝึกฝนพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญคือ เงื่อนไขคุณธรรม มีความรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่ ต้องตรงต่อเวลา มีความขยันและอดทน จะเห็นได้ว่าหากเรานำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับทุกเรื่องในชีวิต เพื่อให้เกิดประโยชน์และความสุขในการทำงานอย่างแท้จริง การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จึงเป็นการเรียนรู้หลักคิด คิดได้ คิดเป็น นำไปสู่การดำเนินชีวิตได้อย่างพอเหมาะ พอดีกับตนเอง สังคม ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม เพราะคนพอเพียง คือคนที่สามารถสร้างสมดุลในการดำเนินชีวิต และนั่นจะนำไปสู่การเป็นคนที่มีความสุขอย่างแท้จริง
เป็นอย่างไรบ้างครับ หวังว่าการเรียนรู้เรื่องโครงสร้างแผนธุรกิจตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการทำงาน นักศึกษาอย่าลืมทำแบบวัดความรู้หมายเลขหกของรายวิชาทักษะการขยายอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายด้วยนะครับ ครูหวังว่านักศึกษาทุกคนคงจะได้รับความรู้และความเข้าใจมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ